กัลเดอร์มา ผู้นำด้านเวชศาสตร์ผิวพรรณแบบครบวงจร เปิดตัวแคมเปญระดับภูมิภาค ReSculpt for MEN ภายใต้แนวคิด เพราะผู้ชายก็ใส่ใจตัวเองได้ ดูดีในสไตล์ที่เป็นคุณ เอาใจผู้ชายยุคใหม่ที่อยากกลับมาดูดี และสะท้อนตัวตนผ่านภาพลักษณ์ที่สมาร์ทและมีความมั่นใจ ดึง 6 ไอดอลเซเลบริตี้ ตัวแทน 5 กลุ่มหลักของผู้ชายยุคใหม่ มาร่วมเผยเคล็ดลับการดูแลผิวและเติมเต็มความงามในรูปแบบเฉพาะตัว นำโดย มิว ศุภศิษฏ์ ธามไท ไทด์ วสุวัฒน์ เฟลิกซ์ ทูเรม สกล สกลธนารักษ์ และนิ้ง ปิยลาภ พร้อมเปิดตัวแนวทางในการดูแลผิวและภาพลักษณ์เฉพาะบุคคล ด้วยโปรแกรม สคัลปต้า และเรสเทเลน ผ่านแนวคิด Five Personal Five Protocol เพื่อตอบโจทย์ความงามของผู้ชายแต่ละบุคลิก สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ชายทุกคนดูแลตัวเอง และเผยตัวตนที่ดีที่สุดในแบบของคุณ
ครับพี่มิววันนี้มาร่วมงาน
ครับผมก็
กับนวัตกรรมที่ดูแล ผู้ชายสุดๆเลย
สุดๆเลยก็ชื่องานครับตามนี้เลยอ้าวไม่มี
<laughs> ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ReSculpt for Men by Galderma ครับผม
เออ
ก็เป็นตัวโปรแกรมที่ช่วยฟื้นฟูคอลลาเจนหรือว่าเติมเต็มเรื่องริ้วรอยความหย่อนคล้อยที่มันผ่านไปตามวัย
ค่ะ เออ เออ เออซึ่งเราเองก็แบบเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองมากๆเลย
ใช่แน่นอนครับเพราะว่าเหมือนช่วงที่ผ่านมางานหลักๆเนี่ยเหมือนเราไป fashion week เยอะทำงานถ่ายแบบเยอะครับเหมือน
ครับ
การดูแลตัวเองมันเลยสำคัญเนาะเพราะเวลาถ่ายรูปมาเนี่ยบางทีผิวมันเห็นชัดมากๆเลยว่าสภาพผิวเป็นยังไงความหย่อนคล้อยหรือริ้วรอยที่มันเกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างครับ
เอออะอย่างมีเคล็ดลับไหมแบบว่า routine ของเราต้องรัด step ไหนบ้าง
step ไหนบ้างเหรอผมว่าหลักๆคล้ายกับทุกคนนั่นแหละอะไรทานอาหารให้ดีครับผม
อืมไม่ขาย ไม่ขาย
ไม่ใช่ไม่คล้ายหรอก <laughs> ทานอาหารให้ดีครับผมออกกำลังกายสม่ำเสมอ
เออ
อันนี้ปกติมากๆเลยนะ
เนี่ยไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่ได้ทำ
<laughs> นอนให้เพียงพอ8 ชั่วโมง
เอออ๋อนอนบ้าง
ได้อยู่นะได้อยู่แล้วก็บางทีก็ต้องแวะเวียนนะครับไปหาคลินิกบ้างไปพบแพทย์บ้างครับผมไปหาคุณหมอ
เออ อ่า มันสำคัญเนาะ
สำคัญสำคัญเพราะว่าพอแน่นอนว่าพอเราอายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเหมือนบางทีคอลลาเจนหรือว่าริ้วรอยหรือว่าบางอย่างเนี่ยมันถูก
กับเรื่องนี้ ดึงไป
เสียหายไป ผ่านตามวัยเราต้องให้คุณหมอเนี่ยช่วยเพิ่มเติมหรือว่าซ่อมแซมสิ่งเหล่านี้ครับ
เออ เออที่สำคัญเราไม่มีเหมือนมิวไงมิวมีคนช่วยทาครีม
เป็นคนช่วยทาครีมเองได้
<laughs> มิวมีคนช่วยทาครีมไงประเด็น
<laughs> เป็นคน support ทางใจแล้วกัน
อ๋อ
ภายในสู่ภายนอก
เอออ่ะล่าสุด
<laughs> ครับ
ไป fan meet ที่ญี่ปุ่นมาเป็นไงบ้าง
ก็ happy มากๆเลยคิดว่าก็ไปมาโหหลายรอบมากๆแล้วแล้วก็แฟนๆที่ญี่ปุ่นก็ยัง support ยังเต็มที่มากๆครับแล้วก็คิดว่าเป็นช่วงเดือนที่ไปญี่ปุ่นถี่เหมือนกันเพราะว่าพอไป fan meet เสร็จปุ๊บกลับมาไทยประมาณไม่ยังไม่ถึง week แล้วก็กลับไปอีกครับก็ไปโปรโมทให้เมืองอิบารากิเพราะว่าทางญี่ปุ่นก็ ก็รู้แหละว่าคนไทยอ่ะชอบมากๆชอบไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นมากๆครับบางทีเหมือนเขาอยากโชว์ว่ามีอีกหลายเมืองนะที่ยังน่าเที่ยวมากๆซึ่งอย่างเช่นอิบารากิเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเมืองนั้นก็คือห่างจากโตเกียวแค่ชั่วโมงเดียวเองครับก็มีหลายๆที่ท่องเที่ยวที่สามารถแบบแวะเวียนกันไปได้ก็เข้าไปดู
ใช่ อืม
IG ได้เลยก็คอยโปรโมทอยู่เรื่อยๆว่ามีที่ไหนบ้าง
โพสต์ไปแล้ว
ขอบพระคุณครับ
ล่าสุด
โพสต์ไปแล้ว
เออไปเหมือนไปชวนแฟนๆญี่ปุ่นมางานแต่ง <laughs>
<laughs> ก็คิดว่าเร็วๆนี้ครับคิดว่าประมาณคงช่วงปีหน้าแหละ
เออ เออ
นี่เห็นดาวิกาก็ใกล้ละ
เขาปลายปีคุณค่ะ
เออ ผมปีหน้าปลายปีหน้า
ปีไปปีนี้เลย
เขาปลายป
อ๋อไปปี
เขาปลายีปีนี้ใช่ไหม
เออ เราทันเขาไหม
ไม่ทันอยู่แล้ว <laughs> ปลายปีหน้าปลายปีหน้าครับ
เออ
มีพูดคุยกันไหมครับว่า จัดงานใด
ปรึกษาใช่ไหมปรึกษา
เออปรึกษาไปถึงไหนแล้วตอนนี้
ปรึกษากันเองใช่ไหมครับ <laughs> ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังหลายๆรอบแล้วครับก็คือคิดว่าอยากทำบ้านก่อนตอนนี้ก็ค่อนข้างโฟกัสเรื่องบ้านเหมือนกันว่าว่างๆก็มานั่งดูบ้านดูแบบบ้านกันครับแล้วก็ค่อยเป็นงานแต่งทีหลังครับ
เออ ดูมันเป็นปัญหาไม่ใช่ปัญหาสิมันเป็นแบบว่าเหมือนปัจจัย หลักก่อนที่จะแบบ
แต่งงานใช่ไหมก็คิดว่าเป็น
เออ
priority ที่เราให้ความสำคัญมากมากกว่าแล้วกันครับเพราะว่าเหมือนตอนนี้เนี่ยก็เหมือนแต่ละคนก็มีคอนโด
อืม
มีบ้านของทางพ่อแม่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากมีบ้านของตัวเองที่เป็น space ที่สามารถอยู่กันสองคนอย่าง happy ก็เลยรู้สึกว่างั้นเรามาเริ่มสร้างบ้านที่ happy ทั้งสองฝ่ายก่อนดีกว่าครับ
แล้วฟังก์ชันต่างๆ มัน for อะไรบ้างสำหรับ
ฟังก์ชันต่างๆอะคิดว่า อันแน่นอนว่าทั้งสองคนน่ะ
อืม
รักการทำงานก็อาจจะมี
เออ
part ที่เป็นห้องทำงานหรือแบบสตูดิโอบางอย่างที่สามารถใส่เข้ามาในบ้านได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าอันแน่นอนว่าตอนนี้เรา
ห้องทำงานสองห้อง โอ้โห เออเออเออ
ต้องทำคอนเทนต์เยอะเนอะ
อ่าใช่
บางทีถ้ามีอยู่ในบ้านเลยก็สะดวกเหมือนกันครับ
ๆไม่ออกไปไหนนะ
ไม่ออกไปไหนแล้ว
ใช่ไหม <laughs> จริงอยู่แต่ตรงนั้นเลย
เออ
เป็นการร่วมด้วยช่วยกันทั้งในเรื่องของความคิดแล้วก็แบบปัจจัยใดๆ
ทุน
ใช่ใช่ครับก็ช่วยกันหมดเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็รู้สึกว่าต่างฝ่ายก็ต่างมีเพื่อนที่ชอบ
อะไรอย่างงี้ด้วยไหม
hang out
เออเออ
บางทีก็อาจจะมีโซนที่ให้เพื่อนเนี่ยเข้ามาบ้านได้มา hang out กัน happy อะไรเงี้ยครับ
เอองี้บ้านก็เป็นชื่อสองคน
ใช่เป็นที่สองคนแน่นอน
ว้า
ฟังจากฟังก์ชันมันจะบานปลายไหมคะ
นั่นน่ะสิ
เสียวเหมือนกัน ก็คิดว่าถ้าบานปลายก็เป็น step เพิ่มแล้วกันครับว่าเป็นชั้นเพิ่มเอา
เออ
ตั้งไว้กี่สิบนะตอนแรก
วาง
<laughs> กี่สิบชั้นเลยเหรอหรือว่ากี่สิบล้าน
วางไม่ วางไว้ถึงร้อย
<laughs> หรือว่า บ้านเป็นอพาร์ตเมนต์เลย
วางไว้ถึงร้อยไหม
ไม่ถึงไม่ถึงก็ประมาณหลักสิบนี่แหละครับ
เออ ก็สิ
เก้าสิบเก้า
99เลยอีกหนึ่งถึงร้อยเนี่ยแหละ
เออแต่ก็กลัวการบานปลายมากใช่ไหม
<laughs> ก็เสียวๆเหมือนกันครับแต่ก็รู้สึกว่าเราสร้างบ้านทั้งทีก็คิดว่าเต็มที่กับมันเลยก็ดีเหมือนกันครับ
มันเริ่มหรือยังล่ะ
ตอนนี้แบบเอยอะไร
ตอนนี้แบบเหรอก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าเหมือน ตอนแรกมีแค่ที่จอดรถ <laughs> ตอนนี้เริ่มมีอย่างอื่นแล้ว
<laughs> อ๋อจากลงรถแล้ว
จากโรงรถแล้วเริ่มมีอย่างอื่นก็แต่อยากมียิมด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าทั้งสองคนก็ชอบออกกำลังกายเออ
เออเออ เออ ยิ้มไปอี
ไม่ไปไหนจริง
มียิมในบ้านเออไม่ไปไหนละ
สระว่ายน้ำต้องมีนะ
อุ้ยสระว่ายน้ำดูแลยากนะสระว่ายน้ำ
อ้าวคุณชอบถอดเสื้อสระว่ายน้ำอ๋อ
เดี๋ยว <laughs> เราไปถอดที่อื่นแล้วกัน
เออ
<laughs> ไว้ตอนไปเที่ยว
เอออะแต่ว่าก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นบ้าน
เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นครับผมก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้น
อืมอืม ให้เพื่อนไปปลายปีนี้เราก็แบบปลายปีหน้า
ไอเราชิวๆเราไม่รีบเราไม่รีบสร้างบ้านก่อนดีกว่า
โอ้
ๆ
เออ
มันมีที่ไม่ลงตัวบ้างไหมกับทางคุณตุลว่าแบบเออ
เออเวลาทำบ้าน
ไม่มีไม่มีเลยครับคือคิดว่าความไม่ลงตัวตอนเนี้ย
อืม
น่าจะเป็นหมอดู
ฮะ
<laughs> ยังไม่ได้ดูหมอเลยคือบางทีมันต้องดูฤกษ์ก่อนนะแบบดูฤกษ์ในการแต่งอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้แบบไปปรึกษาหมอดูจริงจังเลย
อ๋อ เออ เอามาม้าไง
มามาเนี่ย
ใช่
มามาก็คือเซียนเหมือนกัน
ให้มาม้าเดินดู
<laughs> มามาเดินดู
ใช่
ไปเดินดูที่
เออเพราะว่าเหมือนสมการคู่อะไปดูเต๋อพี่เต๋อกับพี่ใหม่มา
ครับ
อันนั้นเขาแบบว่า พี่ใหม่นำทัพแน่นอน
อันครับแน่นอน
บ้านเราเป็นไงบ้างคะ
บ้านนี้ช่วยๆกันครับ
โอ
ช่วยๆกั้นแบบแชร์กัน
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเหมือน บางทีมันจะขยับได้เนี่ยต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็ <laughs> ต้องมานั่งทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะค่อยๆขยับ
เออเออ เออ
เพราะว่าไม่งั้นก็ต่างฝ่ายก็ต่างทำงานตัวเองไง
เคยเห็นพี่ใหม่พี่เต๋อเขาอยู่นี่กันใช่ไหม
โอ้ยเห็น
เขาแบบ ไฟกันอะ
<laughs>
มันเป็นอย่างนั้นไหมบ้านเรา
สงสารพี่เต๋อเลย
อุ้ย
<laughs> แซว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 
เลย ไม่ต้องแสบเขาเพิ่งบอกเขาเพิ่งออกตัวกันแรงอยู่วันก่อนเออ
<laughs> โอเค ตามนั้นแหละครับทุกคน
เออแต่บ้านเราก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปชิวๆครับ
โอ้ แสดงว่าไม่มีการกลัวไม่มีการกลัวนี่
โอ้ยไม่ชิวๆเลยชิวๆก็ไปด้วยกันนั่นแหละ
เออ
<laughs>
คอนเทนต์ที่ทำล่าสุดใน TikTok 8 วิมันเป็น
มันคืออะไร
อ๋ออันนั้นน่ะความตลกคือ
ความจริงไหมคะ
ผมอะนอนเล่นเกมปกติตอนกลางคืนชอบเล่นเกม นอนเล่นเกมอยู่
เออ
แล้วอยู่ๆเขาก็โวยวายขึ้นมา
เออ
ว่า8 วิแล้วทำไมไม่มอง
เออ
นี่บอกมองทำไม8 วิอะไร <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเพิ่งไปอ่านเจอมาบอกว่าคนรักกันเนี่ยถ้าคนรักกันถ้าเราจ้องอีกคนนึงอ่ะ8
เออ
วิ
เออ
อีกคนนึงก็ต้องหันมาภายใน8 วิ
โอ้
นี่บอกงั้นขอเพิ่มได้ไหม
ไปเอามาจากไหน
<laughs> ขอเพิ่มเวลาได้ไหม
ก็ไม่เห็น
<laughs> บางทีเราโฟกัสเล่นเกมอยู่ไง
เออ เออ
ก็เลยอ่ะก็ดูเป็นคอนเทนต์น่ารักดีเลยเอามาทำเล่น
แฟนๆหลายคนบอกว่าชอบความวีนนี้
ความวีนี้งงมากเลยอะไรเงี้ยก็น่ารักดีครับตอนเขาเล่าให้ฟังก็ตลกดี
เออ เออ แสดงว่าเป็นแค่คอนเทนต์หรือว่ามีอยู่อย่างนี้ในชีวิตจริงบ้าง
โอ้โหคืนนั้นนะ คืนนั้นหันไปไหนไม่ได้เลย <laughs> ต้องคอยหันมามองตลอด
ก็อยู่อย่างนั้น จ้องอยู่อย่างนั้น
จริงเล่นเกมมองเกมแล้วก็หันไปมองเลย
เออเออ
เออปวดคอ <laughs> เป็นหวาดระแวง
มัน feel หวาดระแวงไปเลย เออ
ก็น่ารักดีครับ
เออเพราะคุณแฟนไม่เขาไม่เคยเห็นไงบอกว่าเออ นางวีนอะไรอย่างงี้ได้
ใช่ใช่ก็เลยอ่ะก็คอนเทนต์น่ารักเหมือนแบบพอเล่นจริงแล้วมันน่ารักดีเลยเอามาลองเล่นใน
เออ
TikTok ดูเลย
คนก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องจริงหรือว่าคอนเทนต์นะ
คอนเทนต์คอนเทนต์แต่ก็จริงด้วยแหละ
อ๋อ
<laughs> ที่ต้องหันไปมองตลอดเลย
<laughs> เออ
เพราะแสดงว่าเรารักกันจริง 8 วิมองตลอด
รักกันจริงแต่ตอนนี้ขอขยายเวลาอยู่
8 วิ
<laughs> ตอนนี้บอกว่าถ้าใกล้8 วิแล้วยังไม่หัน <laughs> อยู่ โบกมือให้ด้วย
ขอความช่วยเหลือเหรอ
โบกมือให้ด้วย
โบกมือให้ด้วย
เพราะว่าเล่นเกมอยู่
ว่าเล่นเกมอยู่
เออโอเคไหม
โอเค
ขอบคุณพี่มิ
ขอบคุณครับ
ได้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ
วค่ะ ฝากกดด้วย
<laughs>
อะไร